สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เมนูที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ต้มปลาดุกน้ำปลาร้านะครับผม นะ วันนี้ นี่วิธีการล้างปลาดุกนะครับ คุณผู้ชมครับดูนะครับ ว่าจะล้างอะไรบ้างนะครับ จะล้างแบบไหนนะครับ มันมีวิธีการหลายแบบนะครับผม นี่คือปลาดุกนะครับปลาดุก ต้มน้ำปลาร้านะครับผม นะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ ล้างเกลือก่อนครับ ขั้นแรกล้างเกลือก่อน นี่นะครับล้างเกลือก่อนนะครับ เดี๋ยวป้านางก็จะล้างเกลือก่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งล้างเกลือนะครับคุณผู้ชม มันก็มีวิธีการล้างหลายแบบนะครับ หลายแบบ แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนสูตรไหนนะครับ เดี๋ยวลงไปในกระจาดนะครับ ล้างน้ำเปล่าออกก่อนใช่ไหมแม่ หรือยังไง
ล้างกัน
เอาล้างน้ำเปล่าออกน้ำหนึ่งก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ มะกรูดนะครับคุณผู้ชม ล้างมะกรูดนะครับ บีบน้ำเปรี้ยวๆลงไปหมดเลยทั้งเปลือกทั้งอะไรนะครับ ผมจะได้หอมครับนี่ครับ
เมียกมันก็จะออกด้วย
นะครับ เมือกปลาดุกก็จะหลุดหมดเลยนะฮะไม่มีเลยครับคาวความคาวไม่มีเลย นี่นะครับ นี่ครับ จะหอมมากครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ปลาจะไม่มีคาวเลยครับ ปลาทุกชนิดนะครับปลาทุกชนิดล้างสูตรนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ
หายลื่นเลยนะ
เมือกของปลานี่ไม่มีเหลือนะฮะเมือกปลานี่หลุดหมดเลยฮะนี่ครับ บางคนก็ใช้ขี้เถ้านะครับ ใช้ขี้เถ้าลูดนะครับ พอเราล้างมะกรูดเสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะครับ อีกรอบนึงก็เป็นอันใช้ได้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่เกลือล้างเกลือก่อน ขั้นตอนที่สองล้างมะกรูดนะครับ แค่นี้ก็สุดยอดนะครับ นะครับ ทีนี้สุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายล้างน้ำเปล่าครับผม
โหนดเราไม่มีลื่นเลย
นะครับ แม่บ้านนางบอกว่าไม่มีลื่นเลยครับ จะไม่มีลื่นเลยเมือกอะไรหลุดหมดเลยครับหอม
เดี๋ยว ล้างอีกน้ำนึง
เอาอีกน้ำหนึ่งวัดเอาน้ำหนึ่งวัด เอาจัดไป ล้างน้ำเปล่าสองน้ำ
ล้างให้น้ำมันใสเลยนะ
จนไม่มีเลือดแล้วครับคุณผู้ชมครับเลือดปลาไม่มีเลยครับ น้ำใสติ้งเลยครับล้างครับ โอเคครับผม ทีนี้เราก็จะไปเตรียมเครื่องนะครับผมครับ คุณผู้ชมครับทีนี้มาเตรียมเครื่องเทศนะครับ นะ เครื่องเทศกันเลยครับผม นี่ข่าครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เนี่ย หั่นแบบนี้เลยครับเฉียงๆนะครับ ถามว่าไม่เฉียงได้ไหมทุบก่อนได้ไหมได้ครับได้หลายแบบหลายแนวครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่แม่ครัวนะครับ
ปลาดุกมันเยอะอีกใส่อีกสัก
เอาใส่อีกหน่อยแม่บ้านบอกว่าปลาดุกมันหลายตัวก็เลยต้องใส่อีกหน่อย
เครื่องเทศ
เครื่องเทศให้ถึงหน่อยครับ นะ สวยมากเลยค่ะ
บางคนเขาก็ไม่ใส่หรอกนะ
บางคนไม่ใส่แต่เราใส่
แต่จะใส่
สูตรนี้รับรองครับคุณผู้ชมลองไปทำดูนะครับ นี่ครับข่าครับ อ่อนๆเลยฮะ สำหรับลุงเหนือนะครับทำพวกอาหารที่คาวๆอาหารปลาพวกปลาพวกอะไรต้องเครื่องเทศต้องถึงครับ เครื่องเทศจะต้องถึง ใบมะกรูดนะครับนะ ใบมะกรูดตามไป นี่นะครับ แค่นั้นก็จบแล้วครับเครื่องเทศ นะคุณผู้ชมนะตามด้วยหอมแขกครับ นี่เลยแบบนี้เลยครับนี่ อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะ จัดไป นั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ จะกินกับขนมจีนแซ่บๆ
เครื่องเทศถึงนี่คุณผู้ชมสุดยอดเลยครับแซ่บหลาย ล้ำขนาดอร่อยมาก นะครับ ภาษาเขมรว่าชะงันมากนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ คุณผู้ชม ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว ให้ภาพบรรยายไปด้วยก็ได้นะครับผม นี่ พริกยำนะครับ พริกยำหรือว่าพริกหยวกนะครับเรียกได้ 2-3 แบบนะบางคนก็เรียกพริกยำบางคนเรียกพริกหยวก ครับ มาครับคุณผู้ชมครับเข้าครัวกันเลยครับ
ป้าจะทำอย่างนี้นะจะได้หอม
นี่ครับสูตรป้าครับสูตรป้านางนะครับ สูตรป้านางกับลุงเหนือเหมือนกันนะลองดู หอมหอมจริงๆจากนั้นเติมน้ำครับคุณผู้ชม เติมน้ำปลาร้าเข้าไป ปลาร้าต้องถึงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
เดี๋ยวหาฝาหม้อปิดให้เดือดก่อน
ตะไคร้คั่วเมื่อกี้นะครับมันจะมีสีดำๆหน่อยคั่วมันไหม้ดีครับหอมครับ ปิดฝาให้เดือดนะครับคุณผู้ชม
อีสักหน่อย
รสดีครับรสดีไก่นิดนึงนะครับ
ปรุงรส
เอาตามด้วยชูรสครับ
น้ำตาลปี๊บมีไหมขอใส่สัก
เนาะในตู้เย็น
ตัดความเค็มสักหน่อย
น้ำตาลปี๊บนิดนึงครับผมบางคนก็ไม่ใส่นะครับแต่สูตรลุงเหนือใส่นะครับเพื่อว่าตัดความเค็มของปลาร้านะครับผม รสชาติจะได้ออกมากลมกล่อมครับ ตามด้วยหอมแขกครับ ปิดฝาก่อนใช่ไหมแม่
ใส่ไปเลยก็ได้เราไม่ต้องคน
เอาละครับคุณผู้ชมเดือดแล้วครับผม เอาใส่ปลาดุกครับคุณผู้ชม 1 2กี่ตัวมั้งหลายตัวอยู่ ต้มกินทั้งครอบครัวแล้วครับคุณผู้ชมครับ
กินกับขนมจีน
เลย แจ๋วครับคุณผู้ชมครับปิดฝาครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเอาให้ใส่บนเลย
เอาสุดท้าย นั่น ใบมะกรูดพร้อมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้น่ากินจังหอมหอมคุณผู้ชมครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับ และเวลาล้างปลาดุกก็วิธีการนะครับเหมือนเดิมนะวิธีการที่ลุงเหนือบอกครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับโอ้เรียบร้อยแล้วครับนี่ได้ที่แล้วครับ
พริกป่นสักหน่อย
พริกป่นสุดท้ายครับผมสุดท้ายใส่พริกป่นนะครับ
บางคนเขาใส่เยอะนะแต่ลุงเหนือเขาไม่กินเผ็ด
เอาใส่อีกหน่อยก็ได้ครับ
แล้วของเราจะแดงเลยครับ
พริกป่นลงไปครับ โอ้น่ากินมากคุณผู้ชม ใครชอบแนวปลาร้าก็จัดไปครับผม
ให้เดือดอีกรอบนึงพอละ
นี่ครับ
ใครชอบเผ็ดๆก็ใส่เยอะก็ได้นะลุงเหนือเขาไม่กินเผ็ดพอละ
โอเคครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับหน้าตาปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับ จะออกมาเป็นแนวนี้ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม นี่ครับ น่ากินมากเลยครับเครื่องเทศไม่ต้องห่วงครับถึงน่าดู ครับ เครื่องเทศนี่ไม่ต้องห่วงเลย สำหรับลุงเหนือนะครับ ทำพวก อาหารแบบนี้ นะครับ สุดยอดน่ากินมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมติดตามคลิปลุงเหนือด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ